สวัสดีค่ะ และนี่คือเสียงของครูโน้ตกับวิชา Chinese Booster ค่ะ วิชาภาษาจีนที่มีชื่อภาษาอังกฤษและชื่อภาษาไทย แต่ไม่มีชื่อภาษาจีนนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆคะอย่างที่ครูบอกเอาไว้ในวัน first meet นะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาจริงจังกันแล้วนะคะ เด็กๆคะครูโน้ตแบ่งเป็น unit เนาะนะคะ นี่คือ unit ที่ 1 แบ่งออกเป็น 2 บทด้วยกัน第一课กับ第二课第一课เนี่ยนะคะก็เป็นบทที่เรากำลังเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะคะ มีชื่อว่า九月去北京旅游最好นะคะ ก็คือถ้าไปท่องเที่ยวที่ปักกิ่งในเดือน 9 จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เด็กๆคะอย่างที่ครูโน้ตบอกเนาะคลิปนี้เนี่ยครูจะไม่ได้มาสอนเนื้อหาทั้งหมดนะคะ แต่จะเป็นการที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในคาบเรียนจริงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ本课生词本课生词ก็คือคำศัพท์ใหม่ประจำบทนะคะคำว่า本课ก็คือของบทนี้นะคะ หรือว่าประจำบทนี้นะคะ生词ก็คือคำศัพท์ใหม่ ครูโน้ตเนี่ยได้นำคำศัพท์ทั้งหมดนะคะมาแบ่งตามกลุ่มประเภทของคำศัพท์เพื่อความง่ายในการจดจำหรือทำความเข้าใจนะคะ โดยครูโน้ตจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ประเภทคือ 1. 名词คำนามค่ะ动词คำกริยาค่ะ形容词คือคำ adjective นะคะ หรือว่าคำคุณศัพท์เนาะ และอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่ปรากฏในบทนี้คือ副词副词 adverb ค่ะนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคำศัพท์ในกลุ่มแรกกันเลยดีกว่า名词คำนามค่ะ อันได้แก่คำศัพท์ต่อไปนี้ค่ะ足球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 นะคะเด็กๆก็คืออย่างภาพที่เห็นคือฟุตบอลนั่นเองคำว่าจูเนี่ยเป็นคำศัพท์โบราณนะคะ แปลว่าเท้านะคะเด็กๆ ปัจจุบันนี้มีอีกคำศัพท์คำหนึ่งที่แปลว่าเท้าคือคำว่าเจียวนะคะ คือคำว่าเจียว จูเนี่ยแปลว่าเท้าฉิวแปลว่าลูกบอลนะคะ จูฉิวเป็นคำนามค่ะ เป็นหนึ่งในประเภทกีฬาแน่นอน เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะ踢足球踢足球คำว่าทีนะคะเป็นกริยาแปลว่าเตะนั่นเองเด็กๆ เพราะฉะนั้นตรงตัวมากนะคะ踢足球เตะฟุตบอล ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ我喜欢踢足球我喜欢踢足球ฉันชอบเตะฟุตบอลนั่นเองนะคะ โอเคคำที่สองค่ะ眼睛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 เป็นคำนามเหมือนกันค่ะเด็กๆคะดวงตาของเรานี่เองนะคะเด็กๆสังเกตส่วนประกอบนะคะลูกส่วนประกอบของคำศัพท์นี้เนี่ยนะคะเราเรียกมันว่าเพียนผางเนาะภาษาจีนเรียกมันว่าเพียนผางทั้งสองคำสองพยางค์นี้เนี่ยนะฮะมีส่วนประกอบของมู่นะคะตัวนี้คือบอกความหมายคือดวงตานะคะเพราะฉะนั้นตรงตัวมากเหยียนจริงก็คือดวงตานั่นเองเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่างแรกค่ะ一双眼睛一双眼睛คำว่าชวงคือแปลว่าคู่นะคะเป็นคำลักษณะนามดวงตาหนึ่งคู่นั่นเอง อีกหนึ่งอย่างค่ะอีกหนึ่งประโยคนะคะ我的眼睛不好我的眼睛不好我的眼睛ก็คือดวงตาของฉันนะคะหรือว่าสายตาของฉันนี่แหละ不好ก็คือไม่ดีละประโยคนี้เหมาะกับคุณโอนะคะเริ่มแก่แล้วนะคะ我的眼睛不好สายตาของฉันเนี่ยเริ่มไม่ดีละ กลุ่มต่อไปนะคะคือกลุ่มของ动词动词หรือว่า verb นะคะคำกริยามีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันค่ะ คำแรกนะคะ运动运动运动นะคะคำนี้เก๋มากเพราะว่าเขาเป็นได้ทั้งคำกริยาแล้วก็เป็นคำนามก็ได้นะคะ运动นะคะก็คือ กีฬานั่นเองนะคะหมายถึงกีฬารวมๆเลยนะลูกนะคะก็คือสปอร์ตเนาะตัวอย่างประโยคนะคะ你喜欢什么运动你喜欢什么运动คุณชอบกีฬาอะไรหรอนะคะ什么แปลว่าอะไรเนาะทุกคนขาประโยคที่1คือการใช้คำว่า运动ในเวอร์ชั่นของคำนามนะคะ你喜欢什么运动อีกหนึ่งประโยคค่ะซิดนีย์每天运动นะคะซิดนีย์每天运动นะฮะ每天ก็คือทุกๆวันนะฮะ运动ก็คือออกกำลังกายเนาะทีนี้เนี่ยประโยคนี้จะเป็นการใช้คำว่า运动ในเวอร์ชั่นของคำกริยาหรือว่า verb นั่นเองนะคะมีความหมายว่าซิดนีย์เนี่ยออกกำลังกายในทุกๆวันนั่นเองคำต่อไปค่ะคำนี้เนี่ยคะอ่านว่า旅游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 นะคะเก๋อีกแล้วเป็นได้ทั้งคำนามและเป็นคำกริยาได้เหมือนกันนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าประโยคแรกค่ะ妈妈现在去北京旅游คุณแม่เนี่ยกำลังไปเที่ยวที่ปักกิ่ง ในตอนนี้นะคะเซียนใจคือตอนนี้หรือช่วงนี้นะคะแม่กำลังไปเที่ยวปักกิ่งในช่วงนี้อยู่นั่นเอง คำว่า旅游นี้เนี่ยคะใช้ในเวอร์ชั่นของคำกริยาค่ะ ประโยคที่2ค่ะ旅游是我的爱好旅游是我的爱好นะคะ การท่องเที่ยวคืองานอดิเรกของฉันนะคะคำว่า旅游ในประโยคที่2นี้ใช้ในเวอร์ชันของคำนามค่ะเด็กๆคำต่อไปนะคะ 觉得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 แปลว่ารู้สึกนะคะเป็นกริยาแน่นอนนะคะเรามาดูวิธีการใช้กันเลยดีกว่า ประโยคแรกค่ะ我觉得他爱我อุ้ยนะคะฉันรู้สึกว่าเขารักฉันนะคะแต่ความจริงไม่รู้เหมือนกันว่ารักหรือไม่รักนะคะแต่ว่า我觉得คือฉันรู้สึกว่าเขาเนี่ยรักฉันนะนะคะประโยคที่2ว่าไงคะ你觉得怎么样你觉得怎么样คำว่า怎么样เป็นคำถามแปลว่ายังไงหรืออย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้น你觉得怎么样เป็นการถามว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะแล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ我觉得他爱我ฉันรู้สึกว่าเขารักฉัน你觉得怎么样แล้วคุณล่ะรู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยนะคะอีกหนึ่งคำนะคะที่อยู่ในกลุ่มคำกริยาของบทนี้ก็คือคำว่า 踢 踢 สั้นๆเลยนะคะเด็กๆ 踢 แปลว่าเตะค่ะตามภาพเลยนะคะรถขอใช้ตัวอย่างเดิม 踢足球เห็นไหมเตะฟุตบอลเห็นไหมคะ 踢足球เตะฟุตบอลอีกหนึ่งประโยคค่ะ大家想踢ประหยัด的屁股คุณประหยัดนะคุณประหยัด大家ก็คือทุกๆคน想แปลว่าอยากจะนะคะหรือปรารถนาที่จะ踢ก็คือเตะใช่ไหมคะประหยัด的屁股ก็คือก้นของคุณประหยัดนะคะ大家想踢ประหยัด的屁股หมายความว่าทุกคนต่างก็อยากที่จะเตะก้นของคุณประหยัดนะคะเพราะว่าคุณประหยัดเนี่ยไม่ค่อยทำงานเลยนะคะก็เลยทุกคนก็เลยไม่ชอบอยากจะเตะก้นของคุณประหยัดนะคะนั่นคือคำว่า 踢ค่ะเอาละค่ะเด็กๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือ形容词形容词หรือว่า adjective นั่นเองกลุ่ม adjective ของบทนี้เนี่ยมีแค่คำเดียวเท่านั้นคือคำว่า新新新แปลว่าใหม่นะคะแปลว่าใหม่ก็คือ new n e w new ใหม่นั่นเองเรามาดูตัวอย่างการใช้เลยดีกว่าใช้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเด็กๆประโยคแรกคือคำว่า新时代新时代时代แปลว่ายุคสมัยนะลูก新时代ก็คือสมัยใหม่หรือยุคใหม่นั่นเองนะฮะประโยคที่2ค่ะ哥哥买一个新的椅子哥哥买一个新的椅子นะคะพี่ชายซื้อเก้าอี้อันใหม่新的椅子ก็คือเก้าอี้อันใหม่นะคะพี่ชายซื้อเก้าอี้อันใหม่มา1ตัวนั่นเอง一个ก็คือ1ตัว1ชิ้นนะคะ哥哥买一个新的椅子นะคะ新แปลว่าใหม่ค่ะ เอาละค่ะ กลุ่มสุดท้ายคือ副词副词หรือว่า adverb นะคะ adverb นะคะคำแรกของบทนี้คือคำว่า一起ครูเชื่อว่าเด็กๆ น่าจะคุ้นคำนี้กันมาบ้างแล้วนะคะ一起ก็คือด้วยกันนะคะทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยกัน adverb คือขยายการกระทำเนาะเด็กๆนะคะ adverb คือทำหน้าที่ขยายการกระทำเรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่า一起กันเลยดีกว่าประโยคแรกค่ะ我们一起吃饭吧我们一起吃饭吧ดูวิธีการวางของเขานะคะตำแหน่งของคำว่า一起จะอยู่หน้าคำกริยานะคะ吃饭คือคำกริยาแปลว่ากินข้าวหรือทานอาหารเนาะ我们一起吃饭吧ก็คือพวกเรามากินข้าวด้วยกันกันเถอะนะคะพอมีคำว่าปะก็มักจะเป็นคำเชิญชวนเนาะนะคะประโยคที่2ค่ะ大家六点一起跑步大家六点一起跑步นะคะทุกๆคนเนี่ยนะคะในช่วงเวลา6โมงเย็น六点คือ6โมงเย็น一起跑步ก็จะมาวิ่งด้วยกันนะคะคำว่า跑步แปลว่าวิ่ง เห็นไหมคะ跑步เป็นคำกริยาอีกแล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้น一起เนี่ย adverb นะคะเขาจะขยายการกระทำและตำแหน่งของเขาจะวางเอาไว้หน้าคำกริยาหรือหน้าการกระทำใดการกระทำหนึ่งนะคะคำต่อมาค่ะคือคำว่า也也也นะคะคำนี้เนี่ยเด็กๆก็น่าจะคุ้นกันแล้ว也ก็คือแปลว่าเหมือนกันจุดๆด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า我是老师他也是老师นะคะฉันเป็นคุณครูนะ ส่วนเขาก็เป็นคุณครูด้วยเหมือนกันเห็นไหมคะ我是老师他也是老师สังเกตว่าตำแหน่งของคำว่า也เหมือนกับคำว่า一起เลยก็คือวางไว้หน้าคำกริยานะคะคำว่า是ก็เป็นคำกริยานะคะแปลว่าเป็นแปลว่าคือนั่นเอง มาดูประโยคที่2ค่ะ他不来上课他不来上课我也不来上课แปลว่าอะไร ในเมื่อเขาไม่มาเรียน上课ก็คือเรียนใช่ไหมคะ เข้าเรียน他不来ไม่มาเข้าเรียน我也不来上课ฉันก็ไม่มาเรียนเหมือนกันละวะ เออ นะคะ也เนี่ยไม่ได้ขยายเฉพาะประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าเท่านั้น也ใช้กับประโยคปฏิเสธได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างประโยคนี้นี่เองนะคะ ถ้าเขาไม่มาเรียนฉันก็ไม่มาเรียนเหมือนกัน นั่นคือคำว่า也ค่ะคำต่อมานะคะเป็นคำถามค่ะเด็กๆ ครูยกมาให้2คำในสไลด์เดียวกันเลย ซ้ายมือบนสุดนะคะคำแรกดูคำนี้ก่อนเลย为什么为什么นะคะคำนี้เป็นคำถามแปลว่าทำไมนะคะทำไมนั่นเอง ทีนี้เนี่ยพอถามว่าทำไมเนี่ยมันก็จะมีคำตอบที่มาคู่กัน ก็คือคำว่า因为因为แปลว่าเพราะว่านะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า A พูดว่า他为什么不来上课他为什么不来上课ทำไมเขาถึงไม่มาเข้าเรียนทำไมเขาถึงไม่มาเข้าเรียน B ก็เลยตอบว่า因为他生病了因为他生病了เพราะว่าเขาไม่สบายนะคะ生病แปลว่าป่วย他为什么不来上课因为他生病了นะคะนี่คือคำว่า为什么ทำไมและ因为เพราะว่า โอเคค่ะเด็กๆและนั่นคือทั้ง 11 คำศัพท์นะคะประจำบทนี้จริงๆแล้วยังไม่หมดนะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆเห็นสไลด์นี้เนี่ย本课语法本课语法ก็คือgrammar นะคะหรือไวยากรณ์ประจำบทนะคะซึ่งไวยากรณ์ของบทนี้จะมีทั้งหมด 4 คำนะคะแต่ครูโน้ตจะยังไม่สอนในคลิปนี้นะคะเราจะไปเจอกันในคาบเรียนของเราแล้วครูโน้ตจะอธิบายอย่างละเอียดอีกทีนะคะมีคำว่าอะไรบ้างเรามาดูกันไปก่อนเลยดีกว่ามีคำว่า要要最最多多几几要最多几ทั้ง 4 คำนี้นะคะอยากให้เด็กๆเนี่ยลองเปิดพจนานุกรมดูนะคะว่าทั้ง 4 คำนี้มีความหมายว่าอย่างไรและมีตัวอย่างประโยคให้เราดูไหมนะคะลองศึกษาตัวอย่างประโยคดูว่าแล้วเขาใช้ยังไงนะคะและเดี๋ยวครูโน้ตจะมาอธิบายรายละเอียดนะคะในคาบเรียนของพวกเราอีกทีค่ะเอาละค่ะเด็กๆและนี่คือคำศัพท์ประจำบทที่ 1 นะคะ第一课九月去北京旅游最好นะคะถ้าเด็กๆดูคลิปของครูโน้ตตั้งแต่ต้นจนจบเราจะสะสมคำศัพท์ไปแล้วทั้งหมด 11 คำด้วยกันเย้นะคะหวังว่าเด็กๆนะคะจะเข้าใจมากขึ้นกับคำศัพท์ทั้ง 11 คำนะคะและพร้อมที่จะเข้าไปเรียนเนื้อหาในคาบเรียนนะคะขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนภาษาจีนนะคะแล้วเราพบกันในคาบเรียนค่ะสวัสดีค่ะ谢谢再见再见。